ยกภาษาเก่าอะครับมาอธิบายคนใหม่รุ่นใหม่อะครับ
ครับ
มันไม่มีพื้นเลยนะแค่ประสบการณ์ตรงเวลาบอกลูกสอนหลานให้ทำหรือไม่ทำอะไรเด็กมันยังไม่ฟังเลย
อืม
ถามว่าแล้วเด็กฟังอะไรอะเด็กจะต้องฟังที่ สิ่งนั้นน่ะจะต้อง เหนือกว่าสิ่งที่เขาได้ยินมาสิ่งที่เขาได้เห็นมา
อืม
ไม่งั้นเขาไม่ฟังหรอกครับเพราะว่าสิ่งที่เป็นปัจจุบันมันเหนือกว่าสิ่งที่พูดมาหรือภาษามา
อืม
ก็คือกายใจจิต
อืม
มันก็ต้องไปล้อวาทะ ของ แอลมี่อวารอนเนี่ยก็คือ อะไรเสียงไม่ใช่ภาษาภาษาคือเสียงนี่แหละ
อืม
มันก็ต้องพูดเรื่องเสียงไม่ใช่พูดเรื่องภาษาครับ
อืม
เพราะว่า เท่าที่ผมสังเกตอ่ะการเข้าจริงๆอ่ะ ไอ้คำว่า เข้าจริงๆคือผมไม่เห็นว่ามันหน้าตายังไงผมก็เลยบอกว่ามันไม่เจอนะ เหมือนกับลุงบอกว่ามันมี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 กายใจจิตผมบอกเฮ้ยแต่เวลาเข้าจริงไม่เห็นมีนี่ แล้วมันก็ไม่ได้เข้าทางกายใจจิตด้วยก็เลยบอกว่าไม่มีไปเลยจบ และถ้าจะมี กับไม่มีให้มันยุ่งยาก ผมก็ต้องบอกว่าถ้าเอาง่ายเอาง่ายกว่าใช้ได้เลยก็ต้องบอกว่าไม่ใช้ดีกว่า กายใจจิต เพราะฉะนั้นผมจึงแจ้งคุณลุงว่า รูปกับนามก็ใช้ไม่ได้ ไม่ได้ใช้หรือเปล่าอย่างเงี้ยด้วยครับตอบเลยครับ
นี่แหละคือสิ่งที่มันยากที่สุด ของที่สุด จนหาที่สุดไม่ได้พระพุทธเจ้าถึงบอกว่าเรื่องนี้เป็นปัจจตังนะ มันตัวใครตัวใครจริงๆนะ ก็ย้ำตรงนี้ เพราะมันเป็นความรู้สึกของของยูนะไม่ใช่ของไอ ความรู้สึกนี้มันจะแชร์กันไม่ได้ ภาษาเนี่ยมันแชร์กันได้ ใช่ไหมฮะ
อย่าเพิ่งใช่
ความรู้สึกแชร์กันไม่ได้เลย
อย่าเพิ่งใช่ เพราะเราจะต้องทุบ
อืม
อย่าเพิ่งรีบใช่
ใช่ไหมล่ะ เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าถือว่าแน่มากเป็นเรื่องปัจจตังปัจเจกบุคคลเท่านั้นนะพอเวลามาถึงจุดนี้แล้ว ครับ คือมันหายวับไปกับตาคือมันไม่มีอะไรนั่นแหละ ก่อนที่มันจะมีอะไรนี่สิ ก่อนไปที่สุดแล้วคือไม่มีอะไรคือความว่าง emptiness ค่าคงที่ ก่อนที่มันจะไปถึงไม่มีอะไรนั่นแหละก็คือความวุ่นวายของมนุษย์นี่แหละ เพราะมันมีตัวตนมีอัตตาตัวตนนี่แหละ นี่นะมา เมื่อมันสุดไม่มีอะไรมันจึงจะไปเจอไม่มีอะไรก็ only one คือล้อมรวมเป็นหนึ่งเดียวกันตรงนั้น พูดผ่านภาษาก็พูดได้แค่นี้มันเกินไปกว่าไม่มีภาษาให้พูดมันต้องอยู่ที่ตัวดู คือเศษหนึ่งส่วนร้อยล้านของ วินาทีอยู่ที่ตัวยู ง่ายๆคือหายใจเฮือกสุดท้ายเนี่ย
ได้ก็ก็ต้องการให้ลุมไง
อย่างนั้นก็หมายความว่าถ้าคนทั่วๆไปอะค่ะ ถ้าจะเจอสิ่งนี้ได้คนนั้นต้องจึกก่อนหรือเปล่าคะ
ใช่ สะดุดก่อน อะเอะก่อน เฮ้ยเนี่ย ว้าวเฮ้ย
ไอ้คำว่าจึกของหนูเนี่ยมันมัน มันมันอะไรที่กว้างอะคุณลุง
อืม
แล้วภาพมันก็คือ คือหมายความว่าที่หนูพูดว่าคือต้องเจอซะก่อนคนคนนั้นต้องเจอคือเจอทุกข์ใช่ไหมคุณลุง
อืม
เจอในกรณีถ้าไม่มีทางออก มันก็ขยายความไปได้หลายเรื่องใช่ไหมคุณลุง
อืม
เอาง่ายๆไม่ต้องคิดอะไรมากคุณเจอไหมกายอ่ะ คุณตอบช้าแสดงคุณไม่เจอคุณเจอไหมใจ คุณตอบช้าแสดงคุณไม่เจอคุณเจอไหมจิต คุณตอบช้าแสดงคุณไม่ได้เจอจบไหม เนี่ยขนาดพูดให้คิดตามยังไม่ทันเลย ยังคิดอะไรอยู่เห็นไหมเนี่ยอยากจะพูด
ไม่ได้คิดไม่ได้คิดอะไร
เนี่ยไอ้ไม่ได้คิดก็คือคิดเพราะถ้าไม่ได้คิดมันต้องโต้กลับมาเลยเข้าใจไหมเนี่ย จับน้ำร้อนมันร้อนเลย จับน้ำเย็นมันก็เย็นเลย จับปุ๊บมันรู้ปั๊บไงครับมันต้องคิดตรงไหนว่าร้อนกับเย็น เห็นไหม เพราะฉะนั้นอ่ะผมถึงสนับสนุนว่ามันไม่มี และหรือถ้ามันมีมันจะไม่ถูกใช้ ก็พอถึงเวลาจริงๆคุณเจอไหมล่ะไอ้พอมันปลดล็อกร่างกายหรือมันปลดล็อกแอะแอะมันมีให้คิดด้วยอ่ะ ไม่มีแอะมันบอกอ๋อหนูคือจิตหนูคือใจหนูคือกาย
ไม่มี
มันบอกหรือเปล่า มันไม่ได้บอกมันหายไปเลย
ไม่ได้บอก
เห็นอย่างเก็ตอย่างทีนี้มันจึงมันจึงไม่ถูกใช้และยิ่งคุณมาต่อต่อความอ่ะ คุณแอะไปแล้วคุณจะมาต่อภาษาทำไมอ่ะ ลุงก็โยนข้ามฟากมาว่าใช่มันไม่มีหรอก แต่ก่อนจะมีมันโหเยอะแยะวุ่นวายหมดเลย เสร็จผมก็เลยแจ้งว่า มันก็น่าจะ ใช้จังหวะนี้ เปิดภาษา เพราะภาษารูปนามผมก็บอกว่าใช้ไม่ได้ ถ้าถามว่าผมคืออะไรผมว่าตัวเดียวกัน แล้วตัวเดียวกันก็ในมุมผมอธิบายได้แค่ว่า สุดการมองเห็นไม่ได้หมายความว่าไม่มี คือมันไม่เห็น สุดการได้ยินอ่ะเชิญ
ก็กำลังจะบอกว่าจริงๆอะอย่างหนูเองอะค่ะภาษารูปกาย รูปรูปนามกายใจจิตอะไรหนูไม่รู้นะหนูรู้อย่างเดียวคือคอรสอ
เออก็เพราะมันตัดตอนเข้า
ตอนมัน
เข้าคอรสอเพราะว่าอะไรทำไมมันเข้าคอรสอ ก็ผมบอกว่าผมอ้างมาจากแอลมี่เยาวารอนสมัยก่อนสมัยก่อนมันเป็นแอลมี่ลอ มันเป็นลอ แต่หลังๆมามันเริ่มมีเผ่าพันธุ์ของมันมันจะมีเผ่ามัน ทีนี้ไอ้กลุ่มเผ่าเนี่ยมันก็มีกลุ่มเก่ากับกลุ่มใหม่กลุ่มใหม่ก็หลังมกราคมปีสามเจ็ดกลุ่มเก่าเนี่ย มันก็จะ สืบเนื่องได้บ้าง พอสืบเนื่องได้บ้างกลุ่มกลุ่มเก่าเนี่ยนะครับ ก็ติดกับดักอยู่ที่ภาษาเช่นคำว่ารหังไงครับ ติดหมดเลย แสดงว่าหมายความว่าพอเป็นอรหันต์ งงไหมว่าถ้าฉันเป็นแม่ของลูกอ่ะฉันต้องบอกเลยฉันต้องประกาศตัวด้วยเหรอว่าฉันเป็นแม่ของลูกเนี่ยฉันเป็นแม่ดาวฤกษ์เป็นแม่ของ ทัศนีกรกับทัศนียาใช่ปะคุณต้องบอกเหรอ
ไม่
เออ เห็นไหมครับคุณไม่ต้องบอกเนี่ย พอเสร็จไปติดกับดักว่าต้องเป็นจุดปลายสุดที่สูงที่สุดของสุดที่สูงของสัจจะอะไรแบบเนี้ยในกลุ่มของกลุ่มสาธุอ่ะ ก็ต้องเป็นอรหันต์เท่านั้นนะถึงจะที่สุดใช่ไหม สุดท้ายอ่ะเป็นไปได้ว่าไอ้สุดทางของมันน่ะนะคือกับดักทั้งนั้นเลย ใช่เปล่า
ใช่
อ่ะก็ที่สุดก็ต้องเป็นอรหันต์เนี่ยมันถึงจะ นู่นนี่นั่นหนึ่งสองสามสี่ ใช่ไหมล่ะแสดงว่าไม่ใช่อรหันต์เนี่ยทำอะไรไม่ได้เลยนะ
อืม
ก็ต้องเป็นอรหันต์ให้ได้ก่อน พอเป็นอรหันต์ให้ได้ก่อนอ้าวเอาเข้าจริงๆอรหันต์ ง่ายๆนะมันตอบโจทย์ปัจจุบันได้หรือเปล่าตอบโจทย์ควอนตัมได้ไหมตอบโจทย์ธรรมชาติได้ไหมตอบโจทย์โคโรนาได้ไหม ตอบโจทย์ปัจจุบันน่ะได้หรือเปล่า นึกออกไหมครับ มันต้องทั้งทางมนุษย์และทางสิ่งแวดล้อมนะ แล้วก็ต้องขยายความ สรรพศาสตร์ได้ด้วย ใช่ไหม ก็ต้องมีความสามารถหรือว่าอะไรก็ตามทีเอาล่ะ ก็ต้องย้อนกลับมาความว่ากายใจจิต ก็ลุงก็ตอบอยู่แล้วว่า ก่อนจะไปสู่จุดนั้นน่ะมันวุ่นวาย ก็เพราะภาษาเนี่ยมันทำให้วุ่นวาย ผมจึงบอกว่ามันไม่ได้ใช้ เพราะถ้าไม่รีบปรับภาษา ไว้ให้คนรุ่นของหนึ่งสามเจ็ด หนึ่งมกราคมปีสามเจ็ดกับหลังสามเจ็ดแต่ตีกันตาย เหมือนตอนนี้
ใช่
เหมือนที่ตีกันอยู่ตอนนี้ ใครจะไปรู้ว่ามันมีคนอยู่แค่ ไม่กี่คนกับคณะบุคคลน่ะ ที่คุยกันอยู่สามอย่าง สาม สามที่เอ่อสามกลุ่ม กับเหตุการณ์โลกใบนี้ แล้วนอกนั้นก็ไม่ได้คุยไงครับ ใช่ปะ ใครจะไปรู้ เหมือนกัน ไอ้เข้าจริงๆไอ้ออกจริงๆเนี่ยไอ้ตรงจุดประตูตรงที่ว่าเนี่ยใครมันจะไปรู้
ปลายสุดใช่ไหม
จุดของมันนะเออ พอสุดปลายสุดของมันก็เหลือแค่ภาษาที่เมื่อกี้คุยกันไว้ว่า อ่ะผมตัดเลยผมตัดเลยผมยืนฟันเลยผมฟันเละเลยว่าไม่มีกายใจจิตไม่มีรูปนาม ผมก็ต้องบอกว่าเทียบเคียงได้แค่เส้นปะกับเส้นทึบ พอมาเส้นปะเส้นทึบผมบอกว่าในความเป็นเส้นปะก็สามารถสร้างฮาร์ดแวร์ได้ แล้วก็มีซอฟต์แวร์ด้วย และก็เกินกว่าซอฟต์แวร์อีกต่างหาก แต่มันจะอธิบายอย่างไรก็นั่นอีกเรื่องหนึ่งแต่ว่าในเชิงของภาษาครับมันสุดทางได้แค่ ได้แค่คำว่าอรหันต์ สุดทางของเขาก็คือพระเจ้า ทันไหมเนี่ย
ทาน
อ่า อ่าทีนี้บอกว่าอ่าลุงบอกว่าสุดทางของลุงคืออะไรอ่ะลองตอบสิ
ค่าคงที่
อ่าใช้ได้นี่ใช้ได้ทำไมคุณตอบค่าคงที่พวกคุณเห็นเหรอ
ลุงบอก
โอเคเนี่ยถือว่าใช้ได้ตามทัน ถ้าตอบถามตอบถามว่าเมื่อกี้ต้องคิดเหรอ
ไม่ต้องคิด
เห็นไหมไอ้ใดใดก็ตามที่ไม่ต้องคิดนั่นแหละครับ ผมเรียกว่าเป็นสัญชาตญาณดีที่สุด ไม่ใช่จำไม่ใช่นึกไม่ใช่อะไรก็ตามแต่มันใกล้เคียงคอรสอที่สุดคือสัญชาตญาณ สัญชาตญาณนี้